ปลูกพูลงาช้างโดยไม่ใช้ดินค่ะ เลือกกิ่งที่เราชอบมาเลยนะคะ พร้อมกับเลือกแก้วนะคะ สวยๆน่ารักน่ารักอย่างจิตใช้แก้ว ญี่ปุ่นนะคะ แก้วเซรามิกญี่ปุ่นมือสองนะคะ เลือกมาเลยนะคะ ขั้นแรกค่ะใส่หินลงไปก่อนนะคะ ใส่หินแม่น้ำนะคะ สามารถใช้หินป๊อปเปอร์หรือหินอะไรก็ได้นะคะ ที่เราชอบนะคะ ตัวหินนะคะจะช่วยพยุงกิ่งของเขานะคะ ให้จัดทรงง่ายนะคะ ไม่ล้มนะคะ เราเติมหินลงไปนะคะ จัดทรงไปด้วยนะคะ ค่อยๆเติมจนหินเกือบจะถึง ปากแก้วเราก็พอนะคะ หลังจากนั้นค่ะเมื่อจัดทรงเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่หินตามสมควรที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็สามารถเติมน้ำเปล่าได้เลยนะคะ เราก็จะได้แจกันนะคะ แจกันพูงาช้างที่ปลูกโดยไม่ใช้ดินนะคะ สามารถนำไปวางตามจุดต่างๆ ที่เราต้องการได้เลยนะคะ การดูแลก็ง่ายนะคะ